สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ New Holland 7840 ครับ ตู้แอร์ คันนี้ออกมามือสองครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอ้อยครับ ตอนนี้เขาจะใช้ โอ้ ริปเปอร์ครับ แล้วก็บดด้วยเหล็ก ใส่ปุ๋ยไปด้วย โอ้ สบายแท้ แอร์เย็นฉ่ำ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเขาทำล้อโยงมาก็เพื่อจะใส่ปุ๋ยอ้อยนี่แหละ ถ้ามันสูงๆ ไปก็ไม่ได้จะเหยียบมันเหยียบอ้อยนะ อันนี้ก็บุกมาเลยครับ แต่อันนี้ถือว่าไม่สูงครับ เพราะว่ารถเขาใหญ่ บางทีไปโดนผานหน้าเขาก็ล้มได้ ต้นสูงๆ ครับ 7840 ครับ New Holland ตู้แอร์ครับ อันนี้ออกมือสองมา ใหม่ๆ ซิงๆ เลยครับ ดูผานเขา ผานนี้ยังสีไม่ถลอกเลยอะ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปด้วย แล้วก็จะมีตัวเหล็ก เขาเรียกอะไรวะ ตัวบดอะ <laughs> ตัวกลบร่องแล้วกัน โอ้ ใหญ่มาก เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ทำไร่อ้อยครับ เย็นฉ่ำเลยแหละ ข้างหลังก็ใช้ริปเปอร์ขูดครับ ใช้ขี้เมาก่อน สับก่อน สับลงไปก่อนครับ แล้วก็ริปเปอร์ขูดทีหลัง แล้วก็ตามด้วยลูกกลิ้ง เออ ลูกกลิ้งแล้วกัน